กราบสวัสดีสมาชิกทีเด็ดบอลยืนหนึ่งนะครับวันนี้มาอยู่กับผมประจำวันจันทร์ที่ 6 พฤษภาคมคู่แรกที่ทางบอลยืนหนึ่งจะหยิบขึ้นมาพูดคุยจะเป็นศึกของทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นการเปิดบ้านของทางคริสตัลพาเลซเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาตี 2ของคืนนี้ เราไปดูกันต่อด้านข้อมูลภายในลีกกันบ้างตอนนี้ทางคริสตัลพาเลซลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้ว35 นัดมีชนะที่ 10 นัดเสมอ 10และแพ้ไปที่ 15 นัดผลิตสกอร์ออกมาได้ที่ 45 ประตูและเสียไปที่ 57 ประตูตอนนี้มีทั้งหมด 40 แต้มอยู่อันดับที่ 14 ของตาราง ส่วนทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมลงเล่นไปแล้ว 34 นัดน้อยกว่าทางคริสตัลพาเลซอยู่ที่ 1 นัดนะครับผมผลิตเก็บชนะมาได้ที่ 16 นัดเสมอ 6 และแพ้ไปที่ 12 นัดผลิตสกอร์ออกมาได้ที่ 52 ประตู และเสียไปที่ 51 ประตูตอนนี้มีทั้งหมด 54 แต้มอยู่อันดับที่ 4 ของตาราง ส่วนทางด้านผลงาน Head to Head ที่เจอกันมา 10 นัดหลังสุดนี้ทางคริสตัลพาเลซสามารถเอาชนะไปได้แค่ 3 นัดเท่านั้นนะครับผม แต่ด้านการทำยอดส่วนมากนี่จะออกไปทางคริสตัลพาเลซนะครับ ทางคริสตัลพาเลซสามารถทำยอดไปได้ถึง 7 นัดจาก 10 นัดล่าสุดที่เจอกันมาเลยนะครับผม เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางคริสตัลพาเลซตอนนี้กันบ้างนะครับตอนนี้ทางคริสตัลพาเลซไม่แพ้มาแล้วถึง 4 นัดติดนะผม 4 นัดหลังสุดของทางคริสตัลพาเลซเนี่ยสามารถเอาชนะมาได้ที่ 3 นัด และมีเสมออยู่ที่ 1 นัดนะครับผมและ 4 นัดหลังสุดของทางคริสตัลพาเลซก็ ไม่ได้เจอทีมเล็กนะผมมีเจอกับโหตารางอย่าง ลิเวอร์พูลก็ทางคริสตัลพาเลซสามารถเอาชนะทางลิเวอร์พูลไปได้ 0-1 ประตูนะครับถล่มทางเวสต์แฮมไปได้ที่ 5-2 ประตู และก็เอาชนะทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปได้ที่ 2-0 ประตูและนัดล่าสุดนี้ไปเยือนทางฟูแล่มก็เสมอกับทางฟูแล่มไปที่ 1-1 ประตูนะครับผม 4 นัดหลังสุดของทางคริสตัลพาเลซนี้ ค่อนข้างที่จะตึงเอาเรื่องเลยนะครับผม เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางแมนยูกันบ้างนะครับ10 นัดล่าสุดของพวกเขามีชนะอยู่แค่ 2 นัดเสมอ 6 และแพ้ไปที่ 2 นัดนะครับด้านการทำยอดของทางแมนยูหลังๆนี่ก็ไม่ค่อยสวยเหมือนกันนะครับผมผลงานตอนนี้ของทางแมนยูนี่ออกไปทางย่ำแย่นะครับ เก็บชนะมาได้ค่อนข้างยากนะครับผมและถ้าเราดูกันที่ 8 นัดหลังสุดนี้เก็บชนะมาได้แค่ 1 นัดเท่านั้นเอง เจอทีมไหนก็ค่อนข้างออกไปที่เสมอซะส่วนใหญ่นะผมขนาดเจอกับ ทีมจากแชมเปี้ยนชิพอังกฤษยังเสมอเลยนะครับผมเสมอกับทางโคเวนที่ไปที่ 3-3 ประตูตอนนั้นนะครับ เราไปดูกันต่อที่เรทราคามีอยู่ที่ปปกับทางคริสตัลพาเลซต่อให้อยู่ที่ควบลูกนะครับผม over under ตอนนี้อยู่ที่3ลูก สำหรับทางบอลยืนหนึ่งมองว่าไปที่ปปมี น่าลุ้นกว่านะผมเพราะว่ามีโอกาสที่เสมออยู่เหมือนกันแต่ว่าถ้าดูกันที่ฟอร์มตอนนี้แล้วทางคริสตัลพาเลซค่อนข้างดูดีกว่าทางแมนยูค่อนข้างเยอะนะครับผม เอาเป็นว่าความคิดเห็นของทางบอลยืนหนึ่งคืนนี้แล้วให้ไปที่ทางคริสตัลพาเลซนะครับในเรทราคาที่ปปนะครับสำหรับคู่ที่2ที่ทางบอลยืนหนึ่งจะหยิบขึ้นมาพูดคุยก็จะเป็นการเปิดบ้านของทางลิวนะผมเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางโอลิมปิกลียงทั้ง2ทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลา 2:00 ของคืนนี้ เราไปดูกันต่อด้านข้อมูลภายในลีกกันบ้างตอนนี้ทางลิวนะผมลงเล่นในลีกฝรั่งเศสไปแล้ว31นัดมีชนะที่15นัดเสมอ10และแพ้ไปที่6นัด ผลิตสกอร์ออกมาได้ที่45ประตูและเสียไปที่27ประตูตอนนี้มีทั้งหมด55แต้ม อยู่อันดับที่4ของตาราง ส่วนทางด้านโอลิมปิกลียงนะครับผมลงเล่นไปแล้ว31นัดเท่ากันมีชนะที่13นัดเสมอ5และแพ้ไปที่13นัด ผลิตสกอร์ออกมาได้ที่42ประตูและเสียไปที่51ประตูตอนนี้มีทั้งหมด44แต้มอยู่อันดับที่8ของตาราง ส่วนทางด้านผลงาน Head to Head ที่เจอกันมา10นัดหลังสุดนี้จะเป็นทางลิวนะผมที่สามารถเก็บชนะมาได้ที่4นัดและมีเสมอกันอยู่ที่4นัดนะครับแต่ว่าดูกันที่ช่วงหลังๆใน5นัดหลังสุดนี้ทางลิวก็สามารถเก็บชนะมาได้แค่1นัดเท่านั้นและมีเสมอกันอยู่ที่2นัด ผลงานช่วงหลังนี้ก็ค่อนข้างที่จะออกไปทางโอลิมปิกลียงซะมากกว่านะครับผม เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางลิวกันบ้าง10นัดล่าสุดของพวกเขามีชนะที่5นัดเสมอ3และแพ้ไปที่2นัดนะครับและด้านการทำยอดก็ ถือว่าค่อนข้างทำยอดออกมาได้อยู่บ้าง10นัดก็สามารถทำยอดออกมาได้ที่4นัดและมีเสมอยอดอยู่ที่2นัดนะผมส่วนทางลิวตอนนี้ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางโอลิมปิกลียงกันบ้าง10นัดล่าสุดของพวกเขามีชนะที่6นัดเสมอ2และหลุดแพ้ไปแค่2นัดเท่านั้นเองด้านการทำยอดของทางโอลิมปิกลียง5นัดหลังสุดนี้ก็มีเสียยอดไปแค่1นัดเท่านั้นนะครับผลงานตอนนี้ค่อนข้างที่จะดูดีเลย เราไปดูกันต่อที่เรทราคาอยู่ที่ทางลิวนะผมต่อให้อยู่ที่ครึ่งลูก over under ตอนนี้อยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3สำหรับผลงานของทั้ง2ทีมแล้วทางบอลยืนหนึ่งมองว่า ทางโอลิมปิกลียงค่อนข้างที่จะมีผลงานที่สวยกว่านะผมสำหรับตอนนี้นะครับและ10นัดหลังสุดนี้ เก็บชนะมาได้ค่อนข้างดีกว่านะผมละ หลังๆนี้ก็ทางโอลิมปิกลียงมีแพ้กับทางปารีสแซงต์แชร์กแมงไปเท่านั้นนะครับนอกจากนั้นก็เก็บชนะมาได้เกือบทั้งหมดเลยด้วย และการที่โดนต่อให้อยู่ที่ครึ่งลูกด้วยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะผมสำหรับใครที่จะเล่นทางโอลิมปิกลียงตอนนี้นะครับสำหรับนัดนี้แล้วทางบอลยืนหนึ่งก็มองไปที่ทางโอลิมปิกลียงนะครับในเรทราคาที่โดนต่อให้อยู่ที่ครึ่งลูกเราไปดูกันต่อคู่ที่3ก็จะเป็นศึกของทางเซเรียอาอิตาลีนะครับเป็นการเปิดบ้านของทางซาแลนิตาน่าเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางอตาลันตานะครับผมทั้ง2ทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลา 5 ทุ่มของคืนนี้ เราไปดูกันต่อด้านข้อมูลภายในลีกกันบ้างตอนนี้ทางซาแลนิตาน่าลงเล่นในเซเรียอาอิตาลีไปแล้ว34นัดมีชนะที่2นัดเสมอ9และแพ้ไปที่23นัดผลิตสกอร์ออกมาได้ที่26ประตูและเสียไปที่73ประตูตอนนี้มีทั้งหมด15แต้มอยู่อันดับที่20ของตาราง ส่วนทางด้านอตาลันตานะผมลงเล่นไปแล้ว33นัดมีชนะที่17นัดเสมอ6และแพ้ที่10นัด ผลิตสกอร์ออกมาได้ที่61ประตูและเสียไปที่37ประตูตอนนี้มีทั้งหมด57แต้ม อยู่อันดับที่6ของตาราง ส่วนทางด้านผลงาน Head to Head ที่เจอกันมา7นัดหลังสุดนี้ทางซาแลนิตาน่าสามารถเอาชนะไปได้แค่1นัดเท่านั้นนะครับ แต่ว่าด้านการทำยอด5นัดหลังสุดที่ทำยอดได้นี้ซาแลนิตาน่าสามารถทำยอดออกไปได้ที่3นัดนะครับผมอตาลันตานี้ทำยอดออกมาได้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางซาแลนิตาน่าตอนนี้นะบ้าง10 นัดหลังสุดของทางพวกเขานี่มีชนะอยู่ที่0นัดเสมอ2และแพ้ไปที่8นัดเลยนะครับผมตอนนี้ทางซาแลนิตาน่านี้ทำผลงานออกไปได้ย่ำแย่นะครับ10นัดหลังสุดนี้ไม่มีชนะเลยแม้แต่นัดเดียวนะผมและด้านการทำยอดก็10นัดหลังสุดนี้ทำยอดออกมาได้แค่1นัดเท่านั้นนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางอตาลันตากันบ้าง10นัดล่าสุดของพวกเขามีชนะที่5นัดเสมอ2และแพ้ไปที่3นัดและตอนนี้ทางอตาลันตาก็ไม่แพ้ทีมไหนมาแล้วถึง4นัดติดนะผมทำผลงานออกมาได้อย่างต่อเนื่อง เราไปดูกันต่อที่ทางด้านเรทราคาโตให้ไปที่ทางอตาลันตาต่อให้อยู่ที่1ลูกครึ่ง over under ตอนนี้อยู่ที่3ลูก สำหรับผลงานของทั้ง2ทีมแล้วทางบอลยืนหนึ่งยังไงก็ให้ไปที่ทางอตาลันตานะผมแต่ต่อให้อยู่ที่1ลูกครึ่งนี้ก็ต้องรอวัดใจกันเอานะผมว่าทางอตาลันตาจะยิงได้เยอะขนาดนั้นไหม เพราะผลงานช่วงหลังนี้ที่ผ่านมาก็ทางอตาลันตายิงได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ
ก็จบแล้วนะผมสำหรับผลงานในการวิเคราะห์ของผมในวันนี้นะผมทุกคนเห็นด้วยหรือเห็นต่างยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ให้ผมได้อ่านด้วยนะครับก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ